ด่วนฝนจะหมดเมื่อไหร่หนาวจะเริ่มมาตอนไหนกรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดตข้อมูลล่าสุดแล้วในคลิปนี้เลยครับพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรนุพิลาชัยทาง Facebook วันพฤหัสบดีที่สองตุลาคมในช่วงเที่ยงวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของการอัปเดตข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายลักษณะอากาศในช่วงสามเดือนคือในเดือนนี้ตุลาคมพฤศจิกายนจนถึงธันวาคมแนวโน้มฝนและอากาศหนาวเย็นของเดือนทั้งสามเดือนนี้จะเป็นเช่นไรเดี๋ยวแอดมินจะพามาดูกันนะครับแน่นอนนะครับว่าในเดือนตุลาคมในเดือนนี้จะเป็นช่วงเดือนที่มีฝนชุกที่สุดต่อจากในช่วงของเดือนกันยายนนะครับแต่ไม่แพ้ที่จะมีในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่จะเริ่มแย่ๆเข้ามาแล้วนะครับนอกจากมวลอากาศเย็นที่แย่เข้ามาแล้วจะไม่ทำให้มีอากาศหนาวแต่ก็จะพอมีให้ได้สัมผัสกับอากาศเย็นรวมถึงฝนที่ตกในด้านของแนวร่องมรสุมที่ดันลงมาบริเวณพื้นที่ฝั่งล่างให้ปกคลุมภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคใต้ทางตอนบนและอีสานทางตอนล่างในบางจุดจึงทำให้ในเดือนตุลาคมฝนโดยรวมทางประเทศจะมากกว่าปกติทั่วทุกภาคนะครับโดยภาคเหนือฝนโดยรวมจะมากกว่าปกติอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ภาคอีสานภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนโดยรวมจะมากกว่าปกติอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคอื่นๆฝนโดยรวมจะมากกว่าปกติอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะและอุณหภูมิเฉลี่ยประเทศไทยจะสูงกว่าปกติอยู่ ศูนย์จุดห้า องศาโดยประเทศไทยอุณหภูมิจะสูงสุดเฉลี่ย สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาและต่ำสุดเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศานะครับในเดือนตุลาคมส่วนในเดือนหน้าพฤศจิกายนนี้ฝนโดยรวมภาคเหนือจะน้อยกว่าปกติอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ภาคอีสานน้อยกว่าปกติอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลฝนโดยรวมจะใกล้เคียงกับปกติส่วนภาคใต้ฝนโดยรวมจะมากกว่าปกติอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนธันวาคมฝนรวมประเทศไทยตอนบนจะต่ำกว่าปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนรวมจะมากกว่าปกติอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งตะวันตกจะมากกว่าปกติอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคอื่นๆจะน้อยกว่าปกติอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะครับซึ่งในเดือนตุลาคมนะครับเป็นช่วงของการเปลี่ยนจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาวประเทศไทยตอนบนปริมาณฝนและอุณหภูมิจะเริ่มลดลงนะครับจะเริ่มมีอากาศหนาวอยู่ในตอนเช้าโดยเฉพาะตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมคือกลางเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมประเทศไทยเริ่มเปลี่ยนเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนเป็นระยะนะครับซึ่งนะครับไม่ถึงกลางเดือนนะครับในช่วงวันที่ ห้าถึงหก กันยายนในด้านของพายุดีเปรสชันจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งนะครับในช่วงนี้หลังจากเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแล้วก็จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้พัดเข้ามาปกคลุมบางพื้นที่ของประเทศไทยทางตอนบน ทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่ได้ของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แรงแล้วก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลง หลังจากนั้นจะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปกคลุมนะครับ ตั้งแต่ในช่วงวันที่ เจ็ด ตุลาคมเริ่มแผ่วๆลงมาแล้วนะครับ แปด ตุลาคม เก้า ตุลาคมยาวเลยนะครับ จนถึงกลางเดือนนะครับ สิบห้า ตุลาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะแผ่เสริมลงมาอีกนะครับ จากบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมานะครับ เริ่มแผ่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ดันร่องมรสุมให้เคลื่อนต่ำลงมา ทำให้บริเวณพื้นที่ฝั่งล่างฝนเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ฝั่งบนก็จะมีอากาศเย็นเหนืออีสานทางตอนบน อากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้าและมีหมอกนะครับในช่วงนี้ ซึ่งแนวร่องมรสุมก็จะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบน และอาจจะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ หรือเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยบริเวณภาคตะวันออก และต่อเนื่องลงมาจนถึงอ่าวไทยทางตอนบนและภาคใต้ได้นะครับส่วนในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ไทยตอนบนจะมีฝนน้อยลง อากาศจะเย็นลงตลอดทั้งเดือน จากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นหรือบริเวณความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน จะมีกำลังแรงเป็นระยะ จะทำให้อุณหภูมิลดลงจนถึงหนาวได้ในบางพื้นที่ โดยเฉพาะแถบเหนืออีสานนะครับ ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนตกชุก โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกของภาค อิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้และอ่าวไทยนะครับ ส่วนธันวาคมนะครับแน่นอนว่าทุกภาคก็จะเริ่มมีอากาศหนาวเข้ามาแล้วนะครับธันวาคมบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนจะแผ่เสริมลงมาอีกนะครับปกคลุมตลอดทั้งเดือนเลยนะครับและมีกำลังแรงเป็นระยะทำให้อุณหภูมิบริเวณประเทศไทยตอนบนลดลงและมีอากาศหนาวเย็นโดยทั่วไปโดยเฉพาะทางตอนบนของภาคเหนือภาคอีสานรวมถึงบริเวณพื้นที่เทือกเขาและยอดดอยจะมีอากาศหนาวจัดเกิดขึ้นนะครับเตรียมรับในด้านของแม่คะนิ้งเหมยขาบที่จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับภาคใต้ฝนชุกนะครับส่วนใหญ่จะเป็นครึ่งแรกของเดือนโดยเฉพาะฝั่งตะวันออกของภาคเนื่องจากอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยในเดือนนี้นะครับจะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้หรือเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างนะครับธันวาคม ดังนั้นนะครับโดยสรุปเดือนตุลาคมเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวอุณหภูมิก็จะค่อยๆเริ่มลดลงนะครับอากาศก็จะเริ่มเย็นลงโดยเฉพาะตั้งแต่ในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มถอยมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มเข้ามาแทนนะครับจากบริเวณความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมเป็นระยะและดันร่องมรสุมพาดต่ำผ่านภาคกลางภาคตะวันออกเลื่อนไปปกคลุมภาคใต้ทั้งอ่าวไทยและช่วงครึ่งหลังของเดือนทำให้มีฝนตกชุกหนาแน่นและลุ้นพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนต่อเข้าใกล้และเคลื่อนต่อเข้าสู่ประเทศไทยภาคตะวันออกต่อเนื่องจนถึงอ่าวไทยทางตอนบนและภาคใต้นะครับพฤศจิกายนฝนน้อยลงอากาศเย็นลงนะครับประเทศไทยตอนบนจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมเป็นระยะนะครับเริ่มที่จะต่อเนื่องและนะครับอุณหภูมิลดลงจนถึงหนาวได้ในบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคเหนืออีสานส่วนภาคใต้ฝนตกชุก โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกของภาคจากอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงเหนือ และร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้และอ่าวไทย ธันวาคมคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้าปกคลุมเมียนมา ผ่านประเทศไทยตอนบนทำให้บางพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้นะครับ ติดตามอัปเดตการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด อัปเดตข้อมูลฝนอัปเดตข้อมูลหนาวกันแล้วนะครับ เราจะมาดูในด้านของพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ในวันนี้ สอง ตุลาคมนะครับ กรมอุตุแจ้งเตือนพื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือฝั่งตะวันตกภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับ บริเวณจังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี เป็นพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่เข้ามาได้นะครับส่วนอิทธิพลของพายุนะครับในขณะนี้ในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันแล้วนะครับในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันออกฟิลิปปินส์และมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนนะครับเนื่องจากยังอยู่ในทะเลและเคลื่อนตัวทางฝั่งตะวันตกผ่านเกาะลูซอนฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้นะครับทางตอนบนในช่วงวันพรุ่งนี้ สามถึงสี่ ตุลาคมและจะเคลื่อนตัวไปเกาะไหหลำและขึ้นฝั่งจีนตอนใต้เวียดนามทางตอนบน หกถึงเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะสลายตัวเนื่องจากโดนมวลอากาศเย็นทำลายโครงสร้างของพายุไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะครับแต่ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวอาจจะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงขึ้นบ้างฝนเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ หนึ่งถึงสอง วันติดตามอัปเดตการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะครับนอกจากพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วนะครับกรมอุตุนิยมวิทยายังแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่อาจจะมีฝนตกหนักฝนตกหนักมากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่อาจจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ด้วยเช่นกันนะครับที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนในวันนี้เป็นพิเศษคือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายและจังหวัดตากนะครับแต่โดยภาพรวมประเทศไทยทางตอนบนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ฝนจะเริ่มลดลงนะครับแต่ก็ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณด้านตะวันตกของภาคเหนือและภาคกลางนะครับ ระวังฝนตกหนักฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งจากฝนที่ตกเอาไว้แล้วในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มและนะครับลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคอีสานภาคตะวันออกและอ่าวไทยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเริ่มมีกำลังอ่อนทำให้ฝนลดลงในทุกภาคนะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางสุโขทัยและจังหวัดตากอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนร้อยละสี่สิบส่วนมากเลยอุดรธานีหนองคายหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาและบุรีรัมย์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนร้อยละสี่สิบตกหนักบางพื้นที่นครสวรรค์อุทัยธานี กาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบส่วนมากระยองจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละสี่สิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนร้อยละสี่สิบ ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ยะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละสี่สิบ ส่วนมากพังงา กระบี่และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และภูเก็ตลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ต่อไปนี้จะพาไปดูนะคะภาพเหตุการณ์แพปลาหลุดจากบริเวณพื้นที่ตำบลท่ามะเฟืองอำเภอพิชัยอุตรดิตถ์นะคะมีคนขึ้นแพมาเพื่อที่จะเอาเชือกมัดไว้นะคะบริเวณพื้นที่สะพาน แต่โดนไฟแรงสูงช็อตนะครับ หลังจากช็อตแล้วนะครับ ตัวแข็งเกร็งไฟระเบิดท่วมตัวเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตกลงไปในน้ำจมน้ำเสียชีวิต ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ที่บริเวณพื้นที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อเป็นอุทาหรณ์แจ้งเตือนสำหรับในการประกอบกิจกรรมทางน้ำในช่วงนี้ต้องเพิ่มความระวังเป็นพิเศษนะครับ เดนมินจะพาไปเชพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝนจะเริ่มจาก สิบเอ็ดนาฬิกาสองตุลาคมนะครับ ฝนเน้นบริเวณพื้นที่บ้านนาสาร สามจุดเจ็ด นครศรีธรรมราช เก้าจุดสาม ทุ่งใหญ่ สามจุดหก บ้านคีรีวงศ์ หกจุดเจ็ด หาดใหญ่ สี่จุดหนึ่ง สิบห้านาฬิกาเร็วเปลี่ยนฝนเน้นบริเวณพื้นที่เชียงใหม่ ศูนย์จุดห้า ขุนยวม สองจุดสี่ อมก๋อย ห้าจุดสาม อุตรดิตถ์ สองจุดสอง พิษณุโลก หนึ่งจุดสอง แม่สอด สองจุดห้า อุ้มผาง สองจุดเจ็ด ทองผาภูมิ สี่จุดหนึ่ง สวนผึ้ง หนึ่งจุดสอง กรุงเทพมหานคร หนึ่งจุดหก พระนครศรีอยุธยา หนึ่งจุดแปด ระยอง สี่จุดสี่ จันทบุรี สาม ประจวบคีรีขันธ์ สองจุดสาม บางสะพานน้อย สอง เกาะ สอง สี่จุดสี่ สุราษฎร์ธานี สองจุดหก ตะกั่วป่า สาม ภูเก็ต หนึ่งจุดสาม นครศรีธรรมราช ห้าจุดสอง ตรัง เจ็ดจุดเจ็ด หาดใหญ่ สี่จุดสอง และยะลา สามจุดสี่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ